วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ มาที่ห้างโรบินสันลพบุรี มีงาน Robin food นะคะ ซึ่งภายในงานนะคะจะมีเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่ม มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ แล้วบรรยากาศที่นี่นะคะ ก็อากาศก็เย็นสบายๆ คนก็มาช้อปปิ้งกันเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกเขาทำรูปร่างแปลกๆ แล้วก็น่ารักด้วยนะคะ มีหลากหลายราคานะคะ แล้วแต่ใครจะชอบไซส์ไหนนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ เราเพิ่งจะเห็นในงานนี้ ซึ่ง ดูยิ่งใหญ่อลังการเลยนะคะ เนี่ยเขาจะทำออกมาโชว์น่ารักมากเลยปลาหมึกนะคะ ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะมีอีกคนละแบบกันนะคะ ราคาก็จะมี 28 บาท นะคะ มันจะมีหลากหลาย อันนี้เขากำลังทอดให้เราดูนะคะ ว่าพอทอดออกมาก็ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย มีแต่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เป็นเหมือนกับ อาหารที่ดูหน้าตาน่าทานแล้วก็ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ เหมือนเป็นอะไรที่แปลกๆที่มาในจังหวัดลพบุรีค่ะ ชิ้นก็ใหญ่ แล้วก็ คนขายก็อัธยาศัยดีนะคะ อันนี้เขากำลังเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อจะให้คนที่ซื้อไปได้ทานค่ะ คนก็มารอต่อคิวกัน มารอซื้อกันเยอะเลยนะคะ ร้านนี้ มีอะไรที่น่าทานหลายอย่างให้คนที่มาเที่ยวงานนะคะ ได้เลือกซื้อ แล้วมาร้านนี้อีกนะคะ ร้านนี้ก็จะมีอาหารหลากหลายนะคะ จะเป็นเหมือนกับแผ่นโรตีนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อตรงนี้อีกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น เกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวจะมีหลายรสมากเลยนะคะ ของที่นี่เขาทำให้คนได้มาเลือกซื้อกันแบบจุใจเลย ใครชอบอาหารรสชาติใดแบบไหนก็เลือกซื้อได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นปิ้งย่างนะคะ เป็นอาหารอีกแบบหนึ่งซึ่ง คนที่ชอบปิ้งย่างก็มาเลือกซื้อได้ ตัวนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงหมูชิ้นเบ้อเริ่มเลยน่าทานมาก ตรงนี้ก็เป็นต๊กบ๊กกีค่ะ อาหารสไตล์เกาหลีนะคะ มีหลากหลาย ในงานนี้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ปีกไก่ทอดบ้าง เป็นซี่โครงหมูบ้าง เป็นหมูทอดบ้าง มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้ที่เคลือบน้ำตาลแล้วเหมือนจะเป็นกรอบๆใสๆแข็งๆนะคะ ก็เป็นของแปลกนะคะ ซึ่ง นานๆจะได้เจอ ผลไม้ ที่หน้าตาน่าทานนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ไข่แมงดา มีปลากระพง มีหลายอย่างนะคะเนี่ย มีสินค้าหลากหลาย ที่เข้ามาในงานนี้นะคะ ให้เราเลือก ซื้อกัน อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งมีหน้าตาแปลกๆนะคะ หลายอย่าง น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ชิ้นก็ใหญ่มาก เขามาขายกันเยอะแยะเลย นี่เป็นพิซซ่าญี่ปุ่นพันไม้นะคะ ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหอยจ้อ เป็นพวกจ้อทอดนะคะ ได้ยินว่าชิ้นหนึ่ง45 บาท ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ มันก็จะมีของให้คนที่ชอบว่าจะเอาแบบไหน ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งจะมีแก้วน่ารักน่ารัก ใครที่พาน้องๆ พาคุณหนูมาเที่ยวนะคะ ก็จะ ได้ใช้แก้วตัวนี้มันดูน่ารักดี มีตุ๊กตาด้วยนะคะ เด็กๆน่าจะชอบ มีหลายสีสันหลายแบบ มีราคา 89 บาท แล้วก็ให้ได้เลือกว่าจะเอาน้ำอะไรนะคะ เลือกได้หลายอย่างเลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้เจอปลาหมึกใหญ่มากเลยนะคะ ชิ้นที่ใหญ่ๆเนี่ย 300 บาท ชิ้นรองลงมา 250 บาท หมึกเจียวจ้าวนะคะ ที่เขามา ขายอยู่ที่ห้างโรบินสัน อยู่ด้านข้างนะ ด้านข้างของห้างโรบินสันนะคะ เหมือนเป็นลานอเนกประสงค์นะคะ หน้าตาน่าทานนะคะเนี่ย ชิ้นเบ้อเริ่มเลย แต่เห็นคนเขาบอกว่ามาทานทุกวันก็มีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกหมูทอดบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ร้านนี้ ขายดีกันใหญ่เลยค่ะ